ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณจะรู้สึกยังไงถ้าทุกอย่างต้องกลายเป็นศูนย์ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมอยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของตัวเลขตัวหนึ่งนะฮะซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองมันว่าไม่มีค่าไม่มีราคาไม่มีความหมายเลยนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีมันก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ ตัวเลขที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือตัวเลขศูนย์นั่นเองเพราะว่าตัวเลขศูนย์เนี่ยเวลาที่เราเห็นมันนะไม่ว่าจะเห็นในบัญชีนะครับหรือว่าเห็นในใบคะแนนใบข้อสอบเนี่ยเรามักจะไม่พอใจนะฮะแล้วก็ไม่อยากที่จะเห็นตัวเลขตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีค่าเท่ากับไม่มีอะไรเลยนะฮะเท่ากับว่าถ้าในบัญชีเรานะครับมันแสดงเป็นศูนย์นั่นเท่ากับว่าเราไม่มีเงินในบัญชีหรือว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในใบคะแนนที่คุณครูเนี่ยส่งกลับมาให้เรานะครับนั่นก็เท่ากับว่าเราไม่ได้รับคะแนนเลยจากการทำข้อสอบหรือว่าการทำการบ้านในครั้งนั้น แต่ว่าก่อนที่เราจะด่วนตัดสินใจแบบนั้นนะฮะผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับเลขศูนย์ในวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์มันไร้ค่าไร้ความหมายในชีวิตของเราจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะผมเอามาจากเว็บไซต์ A Day Bulletin นะครับซึ่งได้เล่าถึงเรื่องราวที่มาที่ไปของตัวเลขศูนย์นะครับซึ่งเขาบอกเลยนะฮะว่าในอารยธรรมโบราณสมัยก่อนคริสตกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมอียิปต์บาบิโลนจีนหรือว่าโรมันนะฮะซึ่งเราเนี่ยต่างรู้กันว่าอารยธรรมเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็แต่ละอารยธรรมเนี่ยก็มีการสร้างมีการประดิษฐ์สัญลักษณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือว่าตัวเลข หนึ่งถึงเก้า เพื่อที่จะเอามาใช้ในการคำนวณค่าแบบต่างๆโดยที่มีพื้นฐานมาจากการนับนิ้วมือ ซึ่งเมื่อขึ้นเลขหลักสิบหรือว่าเลขหลักร้อยในสมัยก่อนนะครับระบบการนับของอารยธรรมเหล่านี้เนี่ยเขามักจะเปลี่ยนไปใช้สัญลักษณ์อื่นๆเพื่อที่จะมาบอกหลักหน่วยนะฮะหลักสิบหลักร้อยหรือว่าหลักพันเช่นในตัวเลขแบบโรมันนะฮะเราจะใช้ตัวขีดลงมานะครับขีดแบบเหมือนตัว I อย่างเงี้ยนะฮะแทนเลขที่นับหนึ่งนับสองนะฮะสองก็มีสองขีดนะฮะสามก็มีสามขีดนะฮะจนกระทั่งเป็นห้าเราก็จะใช้ตัว V นะครับแต่พอเป็นสิบปุ๊บเราจะใช้ตัว X พอเป็นหลักที่มากขึ้นอย่างหลักร้อยก็จะเป็น C นะฮะพอเป็นหลักพันก็จะใช้ตัว M นะครับหรือว่าในภาษาจีนเนี่ยเราก็จะใช้ขีดเหมือนกันนะให้ขีดเป็นแนวนอนนะครับนับเป็นหลักหน่วยนะครับแล้วพอเป็นหลักสิบเนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกเป็นต้นนะฮะส่วนหลักร้อยหลักพันเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนในการเขียนที่ยากขึ้นตามลำดับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ามันไม่มีการใช้สัญลักษณ์ตัวศูนย์แบบที่เราเห็นในปัจจุบันนั้นเลยนะครับเพราะว่าคนในอดีตเนี่ยเขารู้สึกว่าในเมื่อศูนย์เนี่ยมันคือความว่างเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องสร้างสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงถึงความว่างเปล่านั้นนะครับทำให้การคำนวณในสมัยโบราณเนี่ยมันจำกัดแค่จำนวนนับหรือว่าจำนวนเต็มบวกเท่านั้น แต่ว่าทีนี้นะฮะในประเทศอินเดียนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็มีนักคณิตศาสตร์นะฮะที่ชื่อว่าพรหมคุปนะครับเขาได้เขียน เรื่องราวนะฮะหรือว่าได้เขียนสัญลักษณ์เลขศูนย์เนี่ยเป็นจุดเหมือนจุด full stop นะฮะหรือว่าจุดที่เราเห็นกันทุกๆวันนี้นะครับเขาได้เขียนลงในหนังสือนะครับซึ่งเป็นตำราคณิตศาสตร์พื้นฐานเพื่อบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของจำนวนนะครับปรากฏว่าการที่เขาเขียนสัญลักษณ์แทนเลขศูนย์นั้นนะฮะมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการคำนวณที่ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับโดยที่สาเหตุที่คุณพรหมคุปเนี่ยเขาได้สร้างสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเลขศูนย์เนี่ยเพราะว่าในอินเดียครับมันมีศาสนาซึ่งเป็นศาสนาพราหมณ์แล้วก็พุทธนะฮะซึ่งเขาสอนถึงความไม่มีตัวตนหรือว่าอนัตตานั่นเองโดยที่พรหมคุปเนี่ยเห็นว่าเมื่อสุดท้ายทุกสิ่งคือความว่างเปล่าแล้วทำไมนะฮะถึงจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความว่างเปล่านี้ไม่ได้ความสงสัยนี้เองนะฮะทำให้ตัวเลขศูนย์อันเรียบง่ายเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเขาบอกว่าพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกโฉมคณิตศาสตร์ของโลกนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าการมีเลขศูนย์เนี่ยมันทำให้การบวกลบคูณหารเนี่ยมันสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะฮะกว่าการที่เราไปใช้สัญลักษณ์ต่างๆในอดีตพวกภาษาจากอารยธรรมอื่นๆนะฮะ ด้วยความที่การบวกลบคูณหารเลขที่มันมีเลขศูนย์เนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะมันก็เลยทำให้เลข ฮินดูอาราบิกซึ่งมีเลขศูนย์เนี่ยกลายเป็นระบบตัวเลขที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็เกิดการเผยแพร่การใช้งานตัวเลขชุดนี้เนี่ยไปทั่วโลกเลย นั่นก็เป็นที่มานะฮะของการกำเนิดขึ้นของเลขศูนย์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะถึงแม้ว่าเลขศูนย์เนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีค่านะครับแต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเลขศูนย์นี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะฮะเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับถ้าเกิดว่าเลขศูนย์เนี่ยมันอยู่ข้างหลังตัวเลขที่เป็นจำนวนนับนะฮะอย่างอยู่หลังหนึ่งนะครับอยู่หลังสองอยู่หลังสามเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มจำนวนให้กับจำนวนนับนั้นเนี่ยอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะฮะจากหนึ่งมันกลายเป็นสิบได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามันอยู่ของมันแบบนั้นนะฮะแต่ว่ามีตัวเลขมาตามหลังมันนะครับอย่างเช่นมีศูนย์แล้วก็มีจุดนะฮะแล้วก็มีตัวเลขตามหลังมาเนี่ยนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วมันไม่เท่ากับว่างเปล่าซะทีเดียวนะฮะในความว่างเปล่านั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มจำนวนหน่วยทศนิยมให้มันมากขึ้น หรือว่าการที่ศูนย์เองนะฮะถ้ามันอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างตัวเลขสองตัวเช่นหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะฮะมันก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเซตตัวเลขนั้นมากขึ้นเหมือนกัน นั่นก็ทำให้เราได้เห็นนะฮะว่าจริงๆแล้วในความว่างเปล่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นความว่างเปล่าซะทีเดียวในความไม่มีจริงๆแล้วมันอาจจะแฝงด้วยความมีก็ได้เหมือนอย่างที่เขาบอกนะฮะว่าอย่างบทเพลงนะครับการที่มันจะกลายเป็นเพลงที่สมบูรณ์ได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกวินาทีหรือว่าทุกช่องเสียงเนี่ยมันจะต้องมีตัวโน้ตเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เพลงเพลงหนึ่งครับหรือว่าดนตรีเนี่ยมันไพเราะขึ้นมาได้ก็เพราะว่าดนตรีนั้นเนี่ยมันมีความเงียบหรือว่าความว่างเปล่าแทรกอยู่บ้างเป็นระยะระยะเหมือนกัน ปรัชญาเรื่องของความว่างเปล่านี้นะฮะยังถูกเอาไปปรับใช้นะครับอย่างในศาสตร์ของเรื่องการออกแบบนะฮะเขาบอกนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยพื้นที่ว่างนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราสร้างบ้านนะฮะหรือว่าออกแบบสถานที่ต่างๆเนี่ยการที่เราเหลือพื้นที่ว่างเอาไว้บ้างนะครับมันก็จะทำให้คนที่มาเห็นนะฮะรู้สึกสบายตารู้สึกสบายใจนะฮะแล้วก็ช่วยเสริมให้สิ่งที่เราก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมันดูโดดเด่นนะฮะดูภูมิฐานแล้วก็ดูงดงามมากขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าการที่บางครั้งมันไม่มีนะฮะหรือว่าความว่างเปล่าเนี่ยมันก็ช่วยเสริมให้เราเนี่ยได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราขาดได้ อย่างในหนังสือเรื่องดอกไม้ไฟในเอกภพนะฮะเขาได้เล่าถึงนิทานเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องของผู้ชายที่มีชื่อว่านัทรูดินนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริงนะฮะในช่วงศตวรรษที่สิบสามนะครับโดยที่เรื่องราวเรื่องเล่าเนี่ยเขาบอกนะฮะว่าผู้ชายคนนี้นะฮะวันหนึ่งได้เจอกับเศรษฐีคนหนึ่งนะครับซึ่งเศรษฐีเนี่ยก็ตั้งคำถามกับเขานะครับว่าระหว่างทรัพย์สินเงินทองนะฮะกับคุณธรรมหรือว่าศีลธรรม นัทรูดีนเนี่ยคิดว่าสิ่งไหนที่มีความสำคัญมากกว่ากัน นัทรูดีนนะฮะก็ตอบไปว่าก็ต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองสินะครับถึงจะมีความสำคัญมากกว่าสำหรับเขา ในขณะที่เศรษฐีเนี่ยก็บอกว่า แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าคุณธรรมกับศีลธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า นัทรูดีนก็เลยตอบกลับไปนะฮะว่า นั่นก็เพราะว่าคนที่ขาดสิ่งไหนมักจะเห็นว่าสิ่งนั้นสำคัญกว่าเสมอ พอฟังไปนะฮะเศรษฐีก็ถึงกับอึ้งไปนะครับคือเรื่องราวจากนิทานเรื่องนี้นะฮะมันก็สอนให้เราเห็นนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราไม่มีนะฮะหรือว่าความเป็นศูนย์เนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดมันหายไป นอกจากนี้นะฮะในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณอาจวรงค์จันทมาศเนี่ยเขาก็ยังพูดถึงอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเลขศูนย์นะครับเขาบอกนะฮะว่า เรามักจะมีภาพจำนะฮะว่าศูนย์เนี่ยมันเท่ากับไม่มีนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วความไม่มีบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าการไม่มีบางครั้งมันก็ดีกว่าการที่เรามีบางอย่างอย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าเงินในบัญชีเราเป็นศูนย์เนี่ยมันก็ยังดีกว่าที่เงินในบัญชีเราติดลบ หรือว่าการที่เราได้คะแนนนะฮะในกระดาษคำตอบเนี่ยเป็นศูนย์มันก็ยังดีกว่าการที่บางคนนะฮะนักเรียนบางคนเนี่ยโดนติดลบคะแนนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะฮะในวันไหนนะครับที่พวกเราทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ถึงความไม่มีนะฮะ อยากจะให้มองในสองมุมนะครับอย่างแรกเลยก็คือในความไม่มีหรือความเป็นศูนย์นั้นมันมีทศนิยมมันมีตัวเลขตามหลังมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าหรือมีตัวเลขอยู่ระหว่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังความเป็นศูนย์นั้นหรือเปล่า และอีกในแง่มุมหนึ่งนะฮะความเป็นศูนย์นั้นบางครั้งมันก็ดีกว่าการติดลบ จริงไหมครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า We all start with zero We all start at the beginning. Do not give up. พวกเราทุกคนก็ล้วนเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งสิ้นเราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.